ช่วงโยโชโก
โยโชโก
แบบว่าเมื่อก่อนเคยเคยคิดไงว่าเออร้านก๋วยเตี๋ยวข้าวขายดีจังเลยอะไรเงี้ย
ครับ
ป้าก็บอกว่าเออ บางคนเขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมเราไม่สามารถทำให้เขาอยากกินหอยทอดได้หรอกแต่เราจะทำยังไงให้คนที่อยากกินหอยทอดอะนึกถึงร้านของเราอันนี้คือจุดสำคัญเงี้ย
อืม สิ่งแรกที่เราดูแล้วมันเป็นปัญหาในความเป็นผู้ประกอบการเราเจออะไรครับ
ก็ปัญหาทั่วไปคือปัญหาพนักงานเราก็ต้องแบบบางทีเราต้องยอมแบบเออจ้างคนงานเยอะกว่าปริมาณที่จำเป็นอะไรเงี้ยเพื่อแบบการความเสี่ยงที่ลูกลูกน้องจะออกอะไรเงี้ยค่ะเราขายซีฟู้ดใช่ไหมคะ
อืม อืม
บางทีมีแบบเรือล่มหรือว่าแบบเออหน้าร้อนพายุมาอะไรเงี้ย
อืม
บางทีของราคาสูงเราก็ต้องขายราคาเดิมอะไรเงี้ยค่ะเราก็มีเริ่มต้นตั้งแต่ห้าสิบบาทจนถึงสองร้อยบาทเงี้ยค่ะ
ครับ เดี๋ยวต้องถามพี่ประสานพี่ประสานบอกชอบกินตัวซีฟู้ดชีส
ชีสผมชอบชีส
ที่นี่เป็นยังไงครับ
อร่อยอร่อยกลมกลืน
อ๋อ
กลมกล่อมถ้ามากๆชีสมันจะสำหรับลิ้นคนไทยนะ
อ๋อครับ
ใช่มันไม่ชินนะคะ
แต่ฝรั่งก็เอ่อคนไทยมันมันมันเลี่ยนอ่ะ
อืม ค่ะอันอันต่อไปคือเนื้อปูสดทอดกรอบ
คนไทยจะว่าจัดจ้าน
ว้าว
ใช่คือเค้กจะ เลือกเป็นเนื้อปูก้อนนะคะ
อันนี้กี่บาท
จานละสองร้อยบาทค่ะ
อันนี้
อันนี้ซีฟู้ดชีสหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท
โอ
อ้าว
โอ้จานนี้
้
ไม่ทำไมถูกกว่าล่ะ
ถูกเนอะ
ถูก
จานนี้ถูกกว่า
เพราะว่าเอ่อเนื้อปูต้นทุนมาแพงกว่า
อืมฮึ
โอ
ใช่
อืมฮึ
้
ค่ะ
เอาแบบ
นี่ทำให้ลืมผัดไทยเลย
ลืมเลยครับ
นี่นะครับ
<laughs> จะบอกว่าผัดไทยของร้านเค้กนี้ติดรางวัล
ก
เอ้่อ
อนๆเลยนะครับเป็นก้อนๆจริงๆนะครับ
Top five Street Food ของเอเชียนะคะ
เหรอ
คุณพ่อพาผัดไทยหอยทอดไปถึงสิงคโปร์ได้ออกเอ่อช่อง
อืม
อืม
อากาศ ซี เอ็น เอ็น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
อืม้
ระดับโลกเลยนะ เราคิดไหมครับว่าอนาคตร้านของเราเนี่ย จะมีสาขาที่เพิ่มขึ้นไหมจากโมเดลแฟรนไชส์
ค่ะเคไม่ได้คิดว่าเคอยากมีร้านเยอะมากอะไรเงี้ยแต่เคแค่อยากมองว่าเราอาจจะมีร้านแค่ไม่กี่ร้านแต่อยากให้ร้านของของเราอ่ะเป็นร้านที่แบบทุกคนเขานึกถึงอ่ะเหมือนนึกถึงหอยทอดต้องนึกถึงร้านเราอะไรเงี้ย
อืม อืม โอ้โห
แต่ตอนนี้ก็ร้านที่ทองหล่อก็เป็นหนึ่งในร้านที่อยู่ในเล่มหนังสือที่เป็นคู่มือท่องเที่ยวของประเทศไทยนะคะที่มาปุ๊บต้องมากินอะไรเงี้ย
อืม โรลลี่แพนเน็ตอะไรพวก
แต่ใช่
อ๋อ
นี้
ค่ะแต่ว่ามันยังไม่กระจายไปทุกสาขาอยากทำให้มันแบบเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ
โหเจ๋งมาก
อืม
ในทุกๆสาขาอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะผมขอขอชิมผัดไทย
ใช่ค่ะ
ก็เอารูป
หน่อยพอพูดแล้ว
เอารูปเค้กไปไว้หน้าบ้าน
อืม
มันต้องเป็นแบบโลโก้เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เนี่ยเอาหน้าเลยไปไว้
อ
อืมเป็นโลโก้
ื
ไปที่ไหนก็หน้าหน้าเราใช่ไหม
ม
ครับ
สร้างแบรนด์ใหม่เลยไม่เป็นไรนี่รสชาติมันไปได้อยู่แล้วนี่
อื
อืม
ม
เราเอารสชาติ ของพ่อแม่มาแต่การตลาดเราของเราผสม
อืม
อืม
ไป มันจะดังระเบิด
ร้านเราอยู่ตรงไหนฮะที่นี่
เอ่อร้านโชคชัยสี่นะคะอยู่ระหว่างโชคชัยสี่ซอยสี่ถึงซอยหกนะคะอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีเดอะเชลเตอร์ค่ะส่วนสาขาเจริญนครนะคะอยู่ระหว่างซอยเจริญนครสิบเจ็ดถึงสิบเก้านะคะเอ่อ location หลักๆนะคะจะเป็นห้างเสนาเฟสค่ะที่อยู่ใกล้
อืม
เปิดกี่โมงฮะปิดกี่โมง
เปิดตั้งแต่เอ่อสิบโมงเช้าถึงสามทุ่มค่ะสสำหรับสาขาโชคชัยสี่นะคะส่วนเจริญนครเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งเลยค่ะ
โอ้โห
ใช่ร้านเราบางทีก็มีการไปออกอีเวนต์ต่างๆเนี่ยค่ะอย่างเช่นสงกรานต์บางทีก็ไปออกที่
มืออาชีพจริงๆอ่า
King Power อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
หรือว่าเทศกาลอาหารต่างๆเราอาจจะออกที่โซนโปรโมชั่น
เยอะมาก
food hall ของสยามพารากอนชั้น G ค่ะ
โมเดลของเด็กรุ่นนี้ พี่วสันต์มองเข้าไปเห็นอะไรครับ
เห็นความรวยอยู่ในตัวแล้ว
สาธุค่ะ
เห็นลูกค้าผมมาอีกคนหนึ่งแล้ว
อ
อ๋อื
ม
ก็มาหลายคันด้วย
ครับ
คนเราซื้อเบนซ์จะไม่ซื้อคันเดียว คันแรกซื้อเล็กหน่อย ต่อไปใหญ่หน่อย อีกหน่อย S Class ไปถึงไมบัค
อืม ครับ
คนนี้จะเป็นคนนั้น
โอ้โห
สาธุค่ะ
สาธุ
หนูถ้าหนูมีเบนซ์คันแรกหนูสัญญาว่าหนูจะไปเบนซ์ทองหล่อค่ะ
ต้องซื้อที่เบนซ์ทองหล่ออ่า
ใช่
แต่อยากจะฝากไว้เฉยๆไม่ได้สอน
ค่ะ
หนูอย่าไปทำมันเยอะแยะ
ค่ะ
เวลาอยู่โดนแบ่งไปเนี่ย มันทำให้คุณภาพมันด้อยลง
เข้าใจ
ทำหลายที่ ต้องพึ่งลูกน้องเยอะ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวไอ้หัวหน้าเขาเรียกเถาชิ่ว
อ่าฮะอ่าฮะ
ลาออกที่หัวทิ่มเลย แล้วหนูก็ต้องไปประจำ
ใช่
พอประจำก็กว่าจะเทรนคนขึ้นมาใหม่
อืม
คนอื่นมาซื้อตัวอีก ทำเยอะกับเหลือตังค์น้อย
อืม
ทำน้อยๆ เหลือตังค์เยอะ
อื
อืม
โอ
ๆ
้
ม
และนี่เมนูอะไรอร่อย ชูไอ้นั้น อย่างงี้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  นึกถึงตัวนี้ต้องมาที่เรา
ใช่ จุดดังจริงร้านเค้กก็เป็นออหลัวนะคะ
หืมไอเดีย
ออรัวอยู่ไปจดลิขสิทธิ์ภาษา
อืมค่ะ
ท้ายสุดนี้มีอะไรจะฝากคุณผู้ชมไหมฮะเชิญเลยครับ
ใครอยากลองมาทานนะคะ สามารถพิมพ์ใน Google Map นะคะ ได้ว่าเฮงหอยทอดชาวเลนะคะ หรือว่าตาม Facebook Fanpage นะคะเฮงหอยทอดชาวเลแค่นี้แหละค่ะ หรือว่าใครที่มาไม่ถูกโทรสอบถามได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์หกสอง สี่หกห้า สี่สองสี่หนึ่ง ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมนี่คือทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าฮะไปชมภาพยนตร์จากคุณสวัสดิ์นะครับวันนี้ขอบพระคุณพี่วสันต์นะฮะพี่วสันต์ขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณนะคะ
น้องเค้กด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าเราจะพาไปสวนละไมอำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง จะพาไปชมสวนผลไม้ และนั่งจิบกาแฟและชาแบบชิลๆ และทานสเต็กที่เรียกว่าวิวหลักล้าน กับราคาอาหารหลักร้อย แถมยังได้พี่กำนันไพโรจน์เจ้าของสวนละไมใจดีมานั่งพูดคุยเล่าเรื่องราวความเป็นมาของที่นี่ให้ฟัง พร้อมแนะนำเมนูเด็ด และไหนๆก็มาถึงระยองกันแล้ว ขับรถเลยไปอีกนิดเดียว เราจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปชิมอาหารทะเลสดๆ ที่ครัวเสม็ดแดง ร้านดังริมปากอ่าวจันทบุรี โดยมีพี่จงรักเจ้าของร้านใจดีมาแนะนำเมนูเด็ดห้าดาว ให้ได้ลิ้มลอง มีทั้งหมึกไข่นึ่งมะนาว แกงส้มไข่ปลา เรียวเสี่ยวห่อหมกทะเล ยำปูไข่ดอง ทอดมันกุ้ง ปลากระพง ทอดน้ำปลา โอ้โห แค่ได้ยินชื่อก็หิวกันแล้วนะคะ